เฮ้ยมันเฮ้ยนี่ที่หนูซื้อมานี่อายเลยนะ จริงๆนะเหรอ เฮ้ย ไปเปิดร้านกันเถอะเลิกตีผึ้ง สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้จะทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะครับใช้โครงไก่แทนหมูนะครับแทนกระดูกหมูเพราะว่าหมูแพงจัดนะครับผมไม่ไหวก็เลยเล่นโครงไก่ครับผมเดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงผมนะครับเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนื้อดีกว่านะครับเพราะว่าผมจะเน้นไปทางเครื่องเทศนะฮะใส่ไปด้วยนะครับผมเต้าโอนะครับแล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับผมใส่ลงไปเลยนะต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวโดยเฉพาะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม รวมทั้งเครื่องเทศอยู่ในนี้ด้วยนะครับเคี่ยวน้ำซุปนะครับ บ้านๆนะครับผม ตามด้วยคนอนะครับผม1ชุดนะครับเดี๋ยวจะตามด้วยรสดีแล้วก็ผงชูรสนะครับเกลือนะแล้วก็ใบมะกรูดนะครับมันขาดไม่ได้นะครับสำหรับ น้ำก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับผมคือปรุงรสไปเลยเรียบร้อยนะครับแต่ไม่มีเนื้อเปื่อยนะครับผมวันนี้ทำแค่ให้มันมีกลิ่นว่าเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับซีอิ๊วดำสักหน่อยนึงให้น้ำมันข้นๆหน่อยนึง เดี๋ยวเธอคนนะอย่าให้แตกนะคนไปเรื่อยๆใส่พอประมาณนะครับผมเนี่ย1หยดครับ2หยดนะครับผม3หยดคนเธอ น้ำอีกนะครับผมใส่ไปเลยนะครับใส่หม้อสมมุติเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวกันแล้วกันนะครับผมอันนี้หม้อก๋วยเตี๋ยวบ้านๆเธอฝามาปิด ส่วนนี้เป็นลูกชิ้นนะครับอันนี้ลูกชิ้นเนื้อนะครับผมเนี่ยครับมียี่ห้อนี้อร่อยนะครับผม ในตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชรส่วนอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นหมูเป็นเอ็นนะครับ ในตลาดเหมือนกันยี่ห้อเดียวกันนะครับผมอร่อยนะครับเดี๋ยวผมจะแยกน้ำให้มนุษย์ป้าไม่กินเนื้อนะครับผมเพราะว่าผมจะต้องใส่ลูกชิ้นแยกอีกหม้อนึงนะครับมันก็สามารถกินกับไอ้นี้ได้นะครับลูกชิ้นหมูก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับผมแต่มันจะออกไปทางเนื้อสักหน่อยปกติก็ไม่ได้ใส่เต้าโอนะครับผม หรือว่าเครื่องเทศประมาณนั้นนะครับก็เป็นลูกชิ้นหมูนะอีกประเด็นหนึ่งนะครับผมแต่ในนี้มันทำสองหม้อมันเสียเวลาครับผมเลยเด็ดๆไปเลยก็เน้นไปทางเนื้อนะครับส่วนมนุษย์ป้าก็ตักเอาน้ำไปอย่างเดียว ใกล้ความจริงนะครับผมเดี๋ยวยังไม่ยุ่ยนะครับ แล้วก็นี่ครับผมผักนะครับ อันนี้มีหอมผักชีซอยนะครับผมแล้วก็เต้าโอนะครับผม ก็บ้านๆไปเลยนะครับผมเนี่ยจับใส่ตะกร้อถ้ามีตะกร้อนะครับผม ลวกสักหน่อยหนึ่ง ลืมนะครับลืมไอ้หัวไชเท้า ต้องบังคับให้มนุษย์ป้าไปซื้อครับขาดไม่ได้ครับผมเนี่ยซอยใส่ไปแล้วครับล้างสะอาดแล้วนะฮะ เรียบร้อยใส่ถ่านใหม่ตอนนี้ผมแบ่งไปแล้วนะครับมนุษย์ป้าไม่กินเนื้อนะครับผมใส่ถ่านใหม่ ใส่ลูกชิ้นเนื้อปนลูกชิ้นหมูเลยนะครับคุณจุ่มน้ำหน่อยนะครับ อันนี้เป็นน้ำซุปของ นี่ครับผมไก่นะครับยังไม่ยุ่ยเท่าไหร่นะครับแต่ก็หมดไปทั้งเบื้องแล้วถ่านนึงแล้วนะครับผม หมดไปเตาแล้วนะครับ เป็นไงบ้างมิวชิมน้ำเมื่อกี้
อร่อยอ่ะเข้มข้น
ตักไม่ทันนะลูกถ้าพอทำขายนะ
สวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้จะใช้เส้นวุ้น
ล้างมือแล้วนะครับมือ
ล้างมือแล้วอ่ะโอเคใส่ ความจริงมันต้องมีกรรไกรเฉพาะของมัน
ใช่ เดียวพอละอิ่มไปละกินไปแล้วหนึ่งบัง
อันนี้วุ้นเส้นนะเส้นเล็กก็มีนะครับผมแต่วุ้นเส้นเนี่ยผมต้มแล้วนะครับใช้น้ำสะอาดนะครับ เป็นวุ้นเส้นจาก อุดรธานีครับผมเหนียวนุ่มโอเคแล้วก็ผักนี่ลูก ใส่ไปก่อนแล้วก็ตักน้ำร้อนๆเราไม่ได้มีตะกร้อเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผมพอแค่นั้นแหละลูก
เอานี้
พริกไทยก็มีนะครับ
ผมชอบซักน้ำครับ ตักน้ำเยอะหน่อย
พริกเพิกไม่พร้อมเลยนะอ้วนเราวันนี้ <laughs> รีบนะผมกลับมาจากตีมิมก็ มาเล่นกันเลยนะครับ โอ้ว้าวเอานั่นแหละลูก โอเคครับผม โอ้โหผ่านครับผมเดี๋ยวเรียกพี่แป๊ะก่อน
ครับเลย
หนูอย่าถ้วยอันนี้มาไว้นี่ ไว้นี่ ครับผมกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผมอร่อยหอมครับผมหอมมา7บ้านเลยน้ำใสนะครับไม่ขุ่นนะครับไม่ได้ใส่น้ำตกนะครับผม แต่ใส่ซอสไปหน่อยนึงให้มันมีสีสันสักหน่อยนึงเนี่ยครับ เป็นไงบ้างอ้วน
อร่อย
เฮ้ยมันเฮ้ยนี่ที่หนูซื้อมานี่อายเลยนะ อ่ะจริงๆนะเหรอ
อร่อย
เฮ้ย ไปเปิดร้านกันเถอะเลิกตีผึ้ง
เพื่อเคี้ยวงวดอีกหน่อยอร่อย
โอ้ย น้ำตาลไม่มีหนูมีแต่น้ำผึ้ง
โอ้โห
แซ่บๆนะครับผมเนี่ยอาแปะมาแล้วครับผม นี่ครับผม
สวัสดีครับ
ลองเข้าไปดู YouTube กันนะครับผมโหดกับผมเยอะนะครับตีผึ้งนะ แล้วก็เพจคนกำแพงเพชร พี่แป๊ะนะครับน้องชายผมเองนะครับผม โอ้โหอร่อยครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับผมชมคลิปผมตลอดนะครับ เมนูบ้านๆนะครับผม กินง่ายๆนะครับ สวัสดีครับผม